หลวงปู่มีวิชาลมหายใจที่ทำให้เกิดการบำบัดโรคได้เมื่อครู่มีคนมาถาม เรื่อง เป็นโรคมะเร็ง เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นระยะที่สามเพราะว่า พิษกระจายไปทั่วร่างกายเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองถามว่าทำไมยังระยะที่สามเพราะยังไม่เกิดอาการออกมาทางกายภายนอก เป็นอาการแต่เป็นภายใน เพราะฉะนั้นก็ ถามว่าถึงระยะที่สามก้าวเข้าไปสู่ระยะที่สี่รักษาได้ไหม หลวงปู่บอกว่าให้เตรียมตัวตาย ถ้ามาหาพระเจออย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ถ้าหมอมาหาพระก็บอกว่าเตรียมตัวตายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นหมอที่เป็นมีหมอเป็นโรคมะเร็งก็บอกเตรียมตาย แล้วการเตรียมตัวตายเตรียมยากไหม เตรียมยากสำหรับคนที่ไม่คิดจะตายและกลัวตายไม่อยากจะเผชิญกับความตายไม่กล้าที่จะตายและไม่ยอมรับว่าความตายมีจริงอย่างนี้เตรียมยาก แต่ถ้าคนที่คิดจะตายและรู้ว่าความตายมีจริงยอมรับความตายและรู้ว่าความตายเป็นสิ่งที่หนีไม่ได้อันนี้เตรียมง่าย เตรียมตัวง่ายแล้วเวลาตายก็จะสบายมากมันก็จะตรงกับคำว่าจิตเตสังคลิเขทุกขติปาติกังขาก่อนตายถ้าจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุคติอจิตเตสังคลิเขสุคติปาติกังขาก่อนตายถ้าจิตไม่เศร้าหมองก็ไปสู่สุคติ ถ้ารู้จักเตรียมตัวที่จะตายจิตมันก็จะไม่เศร้าหมอง เมื่อถึงวันเวลาที่ตายจริงๆสภาพธรรมที่ปรากฏชัดเราก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่ของกูมันไม่ใช่ตัวกูแม้ตัวกูก็ไม่มีอยู่ในกู อย่างนี้มันก็จะตรงกับคำสอนในมหาสติปัฏฐานสี่คำว่ารู้กายในกายรู้เวทนาในเวทนารู้ธรรมในธรรมรู้จิตในจิต เพราะฉะนั้นกระบวนทัศน์ของอนาปานอกจากจะรักษาบำบัดดูแลอาการทางกายแล้วมันยังช่วยบำบัดดูแลรักษาอาการทางจิต พวกที่นอนดิ้นจนหนังกลับไม่รู้จักหลับเสียทีเนี่ย คนฝึกอนาปานหลับง่าย ตอนนี้ก็เริ่มจะหลับง่ายกันแล้ว แสดงว่าเริ่มฝึกแล้วกำลังจะบอกให้อาจารย์รู้แล้วว่าฝึกแล้วค่ะแล้วก็หลับด้วยเอาจริงๆคนฝึกอานาปานนี่หลับง่าย แล้วเขาหลับแล้วแล้วฉันจะอยู่ทำไมวะนี่วะ ฉันก็ฝึกอานาปานเหมือนกัน เออเพราะฉะนั้น วิธีที่ฝึกแบบชนิดที่เอาลมมาชำระ หรือชำระจิตที่เรียกว่าลมชำระไขกระดูกที่หลวงปู่สอนเรียกว่าลมเจ็ดฐานเนี่ย ฝึกไม่ยากอยากฝึกไหม ช่วยทำให้กระตือรือร้นหน่อยสิทำไมมันเหี่ยวฮะ ฉันเห็นว่าคุณแล้ว หมดอารมณ์ ทำไมนั่งตาปลือหรือว่าแหมท่าน ท่านพูด พูดซึ้งมากมันออกทางตา ชื่นฉ่ำว่า นั่งให้ตามันมีแสงหน่อยสิให้มันสดใสหน่อยไม่นั่งตาปลืออยู่ อ่ะอยากฝึกเอาลองดูก็ได้สักครู่นี้สอนวิธีหายใจที่ถูกต้องต้องหายใจอย่างไร หายใจเข้า ลึก เต็ม รู้ที่จริงตัวรู้มันอยู่ในขณะที่รู้ว่ามันกว้างรู้ว่ามันลึกรู้ว่ามันเต็มแล้ว ตัวรู้มันมีอยู่ทุกขณะ รู้ว่ามันกว้างแล้วนะก็คือลมมันสร้างไปกว้างทั่วร่างกายสารพางกาย รู้ว่ามันลึกแล้วนะลึกจนถึงปลายฝ่าเท้าคุณรู้ไหมว่ารูขุมขนคนเราเนี่ย แม้ลมหายใจมันไม่ใช่ออกแค่ช่องหูช่องจมูกช่องปาก หรือช่องทวารรูขุมขนก็ออกได้ เอาจริงๆถ้าคุณฝึกจนกระทั่งมีจิตละเอียดสามารถสัมผัสสัมผัสได้ว่าลมหายใจไม่ใช่ออกเฉพาะแค่ช่องจมูกช่องปาก ช่องหูแม้นผิวหนังก็มีลมปรากฏ ระเหยระเหิดออกมาได้ ไอร้อนก็ปรากฏระเหิดระเหยออกมาได้ ในร่างกายเรามีกระแสไฟบวกลบหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาจะรู้ได้ถึงขนาดนั้นอานาปานนี่มันทำให้เรารู้ได้ขนาดนั้น ในขณะเดียวกันหายใจออกต้อง ยาว เบาไม่ใช่ออกพรวดหรือพ่นลมออก ยาวๆ เบาๆหมด รู้เนี่ยมันรู้ว่ายาวรู้ว่ามันรู้ว่าเบารู้ว่ามันรู้ว่าเออตอนนี้ลมมันออกหมดแล้วนะเราจะเริ่มเข้าแล้ว หลวงปู่สอนพวกเขาจนถึงขั้นที่ว่าเห็นความว่างเรียกว่ารูปจิตและอรูปจิตเห็นความว่างระหว่างลมหายใจเข้า เห็นความว่างระหว่างลมหายใจออกอยากรู้ไหม เอาลองดูดิเอาเอาช่วงนี้ก่อน ที่จริงมันมันมันทดสอบง่ายมันไม่ยากเลยอยากเห็นความว่างระหว่างลมหายใจไหม อ้าว ลองหายใจเข้ากว้างลึกเต็มรู้ให้เต็มสิ เต็มแล้วหายใจออกยาวเบาหมดรู้ เอาทีนี้สังเกตหน่อยนะว่าอะไรอยู่ท้ายลมลมเข้าและอะไรอยู่ท้ายลมออกเอาใหม่หายใจเข้ากว้างลึกเต็มรู้ พอเต็มแล้วสังเกตดูที่อะไรอยู่ท้ายลมเข้า อ้าวแล้วหายใจออกยาวเบาหมดรู้ ออกหมดแล้วสังเกตที่เห็นอะไร มันว่างใช่ไหม ว่างท้ายลมเข้าและว่างท้ายลมออก เพ่งพิจารณาอย่างนี้เขาเรียกว่า รูปฌานอรูปฌานทีนี้ยกจิตขึ้นสู่กระบวนฌานแล้ว แต่ต้องจับความว่างให้ได้ทั้งลมท้ายเข้าลมท้ายลมเข้าและท้ายลมออกเป็นขณะขณะทุกขณะด้วยนะไม่ใช่เห็นความว่างแวบเดียวแล้วก็บอกว่าฉันเป็นรูปฌานอรูปฌานไม่ใช่นะต้องเห็นความว่างเป็นอารมณ์เป็นใหญ่จนกลายเป็นว่าความว่างนั้นมีไปทั่วอนันตจักรวาลแผ่ไพศาลไปหมื่นโลกธาตุ นั่นแหละจึงจะเรียกว่ารูปฌานอรูปฌาน ฉะนั้นในลมหายใจเราเนี่ยสามารถมาเป็นเครื่องมือในการฝึกรูปฌานอรูปฌานก็ได้นั่นคือมันอยู่ท้ายลม หายใจเข้ากับท้ายลมหายใจออกที่เพ่งพิจารณาความว่างเป็นอารมณ์ ทีนี้กลับมาดูความรู้เรื่องหายใจชำระไขกระดูก อ่ะ โอ้วันนี้สอนเยอะนี่ พอแล้วมั้ง จะรู้มากเกินไปแล้วเดี๋ยวจะบรรลุกันหมดแล้วจะไปสอนใครล่ะ ลองตั้งตัวให้ตรงทำโครงกระดูกให้ให้เป็นดิ่ง โอ้ตัวตรงแล้วเก้าอี้มันดังกันนะ เออเพิ่งจะรู้ว่าตัวตรงแล้วเก้าอี้ดังแล้วแสดงว่าเมื่อกี้นี้มันไม่ตรงอะไรเลยเนี่ย ตื่นแล้วนะ อ่าตั้งตัวให้ตรงวิธีนี้เนี่ยจะทำ